ครอบครัวของผม อยู่ด้วยกันสี่คน พ่อแม่ย่า และก็ผม ทุกคนในครอบครัวมีความสุข พ่อเป็นเสาหลักของครอบครัว พ่อทำงานหนักเพื่อให้พวกเรามีความเป็นอยู่ที่ดี ผมรู้ว่าพ่อของผมทำงานหนักขึ้นทุกวัน พ่อเริ่มเครียดกับงานที่ทำมากขึ้น อยู่ๆวันหนึ่ง พ่อพาเด็กจากที่ไหนไม่รู้ เข้ามาในครอบครัวของเรา หลังจากนั้น ความสุขที่มีก็เริ่มหายไป พ่อกับแม่ทะเลาะกัน และที่สำคัญ สุขภาพของพ่อก็เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเสาหลักของครอบครัวก็จากเราไป หลังจากนั้นชีวิตผมก็เจอแต่เรื่องแย่ๆ แม่ก็ไปอยู่กับสามีใหม่ และตอนนั้นผมก็ได้เจอกับเด็กคนนั้นอีกครั้ง เออ เดี๋ยวกูออกไป
เอาเฮ้ย มีอะไรให้ลองวะ
พวกมึงทำอะไรกัน ทำไมต้องส่งหนังสือไม่เลิกเรียน สุมหัวอยู่บ้านอยู่ได้ ฮะ แม่เหนื่อยขนาดไหน หาเงินมาเลี้ยงน่ะ
นั่นแหละชีวิตผม แต่มันก็ไม่ได้แย่ไปซะทุกเรื่องหรอกครับ นั่นไงครับ ใบเฟิร์น เธอเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ เธอสดใส ร่าเริง น่ารัก เธอสวยระดับที่เป็นดำมือหนึ่งได้สบายๆเลยครับ และที่สำคัญ ผมว่าผมแอบชอบเธอครับ
ทำไมเราต้องทำอย่างนี้อะเราว่ามันไม่เท่เลยว่ะ
อย่างน้อยชีวิตผมก็มีเรื่องใบเฟิร์นนี่แหละ ที่เป็นเรื่องดีๆอยู่บ้าง ใบเฟิร์นช่วยทำให้ผมรู้ว่าที่ผ่านมา ผมทำเรื่องที่ไม่ถูก และไม่ใช่ทางออกที่ดีเลย และวันนี้ผมก็รู้แล้วว่า สิ่งที่ผมเข้าไปยุ่งเกี่ยว ถึงผมจะมองว่าเป็นแค่เรื่องเล็กๆ แต่นั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะนำเราเข้าไปสู่หายนะ อดีตที่ผ่านมาเราไม่สามารถแก้ไขได้ แต่อนาคตเราเลือกที่จะทำได้